สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายกายลูกอีสานกับพาพี่น้องมาสวนเนาะค่ะ มาสวนคือเก่าค่ะ มาสวนมาหน้าคือเก่าค่ะ มาสวนค่ะ ก็อยู่บ้านสมควรแล้วก็ออกมาสวนก็ได้เวลาเก่าสวยซ้ำเก่าเนาะค่ะ มันก็ว่างเวลานี้ก็มาเวลานี้เนาะค่ะ สิมา สวนค่ะ ว่าเห็นผักโขมไว้หลายๆก็สิยายกายคิดว่าสิเก็บผักโขมไปนำเนาะค่ะผักโขม ผักโขมค่ะ ก็ไปเบิ่งกันเลยค่ะผักโขม ค่ะผักโขมก็จะเป็นผักโขมต้นใหญ่เนาะค่ะบ่แม่นผักโขมน้อยเด้อค่ะ ผักโขมต้นใหญ่ค่ะนี่ นี่ค่ะ สิเก็บยอดมันไปค่ะเก็บยอดออกไปแล้วก็สิ สิตัดต้นมันออกค่ะตัดต้นมันออก เพราะว่ามันอยู่กับต้นบักเขือเนาะค่ะ สิให้มัน มีแต่ต้นบักเขือต้นอยู่ไกลใกล้ต้นบักเขือก็สิตัดออกไปค่ะ สิเอาเหลือไว้แต่ต้นอยู่ไกลเนาะค่ะ ค่ะบักเขือก็ เป็นบักเขือเปราะบักเขือ นี่ค่ะ เขือพันธุ์นี่แซ่บค่ะคนก็ชอบกิน ค่ะ ก็บ่เจ็บบ่เจ็บหน่วยใหญ่เลยค่ะสิเก็บลูก ส่ำนี้ล่ะขนาดนี้ล่ะค่ะ พอกินกำลังกินค่ะ สิเก็บส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้ยายกายสิเก็บผักโขมซะก่อนค่ะค่ะ ผักโขม เป็นหยังน้อหมาข่อยเป็นหยังน้อ นี่ค่ะ มันก็จะมี ไอ้เป็น ห้อยไอ้ เป็นหนอนค่ะหนอนกินอยู่ค่ะ หนอนกินใบอยู่ค่ะน่ะ เพราะว่าเราปล่อยไว้บ่ว่าบ่ได้มียาบ่มี ฉีดยา ฆ่าแมลงฉีดยา ฆ่า เพลี้ยอิหยังเนาะค่ะ ปล่อยไว้แบบธรรมชาติค่ะ ไปลวกก็ได้ค่ะลวกก็ได้ นึ่งก็ได้ค่ะนึ่ง นึ่ง ค่ะ ยายกายสิตัดต้นมันออก เก็บเอายอดมันก่อน เก็บยอดไปก่อนนะ ผู้ใดเคยกินบ่นอค่ะลวกผักโขมผักโขมแบบนี้ ผักโขมต้นใหญ่นี่ไหมค่ะ เคยกินบ่พี่น้องจ๋า ไปใส่กระป๋องเลยค่ะ เอากระป๋องมาอยู่ ใส่กระป๋องกระแป๋ง ใส่กระป๋องข่อยนี่ละกระป๋อง ประจำตำแหน่งข่อยนี่ละค่ะ ได้หน่อยก็สิเก็บได้หลายก็สิเก็บมื้อนี้ ค่ะเพราะว่า ถ้าสิตัดต้นมันออกไปเลยก็เสียดายเนาะค่ะ เสียดาย ต้องเก็บ เอายอดมันออกไปก่อนเพราะว่า ของมันกินได้เนาะค่ะ <laughs> มันกินได้ก็ต้องเก็บค่ะ เออต้นนี้ก็อยู่ต้นกับต้นยางนาเลย ติดกันเลย ยอดบ่งามบ่เอาค่ะโอ้ย ถอน ถอนออกไปเลย นี่ยางนาค่ะยางนา กำลังงาม ปลูกไว้ สับสนไว้นี่ล่ะค่ะหลายอันหลายอย่างค่ะ เก็บยอดออกไปเลย ถอนต้นออกไปเลยค่ะ ต้นนี้ถอนได้ปะ มันจะต้อง เอาจอบมา เอาได้อยู่มั้ง อืม ได้แล้ว ผู้ใดเคยกินบ่น้อพี่น้องจ๋า เนี่ยไปลวก ลวกกินกับ จิ้มน้ำพริกค่ะ พริกกะปิหรือว่าป่นค่ะป่นแจ่วค่ะ ได้ค่ะได้ ได้เบิดค่ะ ได้หลายอยู่เด้ค่ะ ได้หลายก็สิเก็บ หลาย ได้หน่อยก็สิเก็บหน่อยค่ะเพราะว่ามื้อนี้สิเก็บออก ให้เบิดเลย ต้นมะเขือข่อยก็ คันสิเอา คันสิตัดต้นมันถิ่มเลยก็ ยายกายก็เสียดายเนาะค่ะ เสียดาย <laughs> ก็เลย เก็บเอายอดค่ะ เก็บยอดแล้วก็ ทิ้งต้นค่ะ มัน แออัดกับ ต้นมะเขือต้น อิหยังนี่ล่ะ ค่ะมันแออัด ค่ะ แดดก็เริ่มสิออกแล้ว พี่น้องเคยกินบ่คะพี่น้องคะ ผักโขมแบบนี้แหมเคยกินบ่ ยายกายก็กินอยู่เด้อมักค่ะชอบกินค่ะ ชอบกินชอบกินนึ่งก็แซ่บค่ะนึ่ง เราบ่อยากลวกเราก็ บ่อยากลวกก็นึ่งเอาค่ะนึ่ง ค่ะ อืม เก็บไปจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวไปฮอด ไปบ้านก็สิ อันไหนบ่เป็นตาเอาค่อยเก็บออกใหม่ค่ะ เก็บไปจั่งซี้ก่อน สิตัดต้นมันถิ้มไหมค่ะพี่น้อง หญ้าก็เริ่มสิหลายขึ้นแล้ว หญ้าในสวน สิได้ตัดหญ้าแล้วค่ะ ยายกายสิได้ ตัดหญ้าเนาะค่ะ กำลังหลาย เต็มเลยหญ้า <laughs> ผักโขมผักโขม หญ้าเยอะ <laughs> จ้างเพิ่นมาตัดหญ้าให้ค่ะ ยางนาต้นนี้อยู่ปลูกไว้ใกล้ต้นกล้วย เออมันเชี่ยอีหยังเครืออีหยังมาขึ้น อืมขึ้นฮอดยอดยางเลยค่ะ ถึงยอดยางเลยอืมแนวคนไว้ขึ้นมาหยังค่ะอืมแล้วมันสิตายเองดอกเพราะว่าตัดต้นมันแล้วค่ะ ดึงต้นมันขาดออกไปแล้วอยู่ใกล้ต้นพุทรามาเบิ่งพุทราจักหน่อยกัน พี่น้องค่ะกำลังลูกใหญ่ดีค่ะ ออกดอก ออกลูก พุทราสามรสค่ะมักทันสามรสค่ะ สามรสนู่ค่ะกะเพราก็งามงามค่ะ พี่น้องจ๋ากะเพรางามงามค่ะยากายเก็บจะกำกันกะเพราค่ะก่อนที่กลับบ้านเก็บกะเพราจะกำก่อนบางที่มีเมนูเนาะค่ะ เก็บไปงามค่ะ มาเด้อค่ะ มาเก็บเอาเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดบ่มีมาเก็บเอาเด้ออยู่สวนยายกายค่ะใบกะเพรางามอีหลี งามอีหลี เอางาใหญ่ๆไปเลยกิ่งใหญ่ๆไปเลยนี่ค่ะทำนี่ก็พอแล้วค่ะทำนี่ก็พอแล้ว หลายแล้ว งามแล้วในกำหนึ่งกำหนึ่งต้นยางค่ะ เออหยอดยางไปใส่นี่ ก็ยังอีหยังกินยอดยางข่อย พี่น้องจ๋า ยางนาค่ะ ยางนา ปลูกไว้กับต้นบ่ทันใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่ก็มีต้นน้อยก็มี ค่ะกำลังงามค่ะ นี่ค่ะต้นใหญ่ ค่ะต้นใหญ่ สูง งาม อาดลาด <laughs> ยายกายสิย่างไปเบิ่งว่างนี่เนาะค่ะ ไอ้ร่องยางนี่แถวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงที่ไก่แลนมาอยู่นี่ค่ะ ปีกายนี่มีเห็ดออกค่ะ เห็ดปวกค่ะ ปีนี้สิมีบ่ สิไปเบิ่งจักแป๊บหนึ่ง แต่ว่าหมองเคยออกมันก็ออกเนาะค่ะ แต่ว่าหั้นบ่ถึง ทันถึงเวลาเขาก็บ่ออกเนาะค่ะ ปีกายมีจ้ะ ปีนี้ ปีนี้บ่ทันออกดอก นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ล่ะ บ่ทันออกค่ะ บ่ทันออก บ่ทันมีค่ะ บ่เห็น เนี่ยสิอยู่แถวนี้บริเวณนี้ล่ะค่ะ บ่ บ่ บ่ทันออก บ่ทันออก ค่ะ กลับไปก่อนเนาะค่ะ กลับไปก่อนค่ะ ก็มาทุกมื้อล่ะค่ะ มาสวนค่ะ โอ้ย มะระแถวนี้ นี่ตรงนี้กำลังงามค่ะ มะระนี่ นี่ค่ะ ยายกายสิเอาไม้มาใส่เฮ็ดเป็นข้างขึ้นนี่ เฮ็ด เฮ็ดห่าน ห่านมะระ สิเอาไม้มาใส่นี่ ให้เขาขึ้นนี่เลยค่ะ เนี่ย กำลังขึ้นงามเลย ค่ะ ก็ได้หลายแล้วค่ะ ผัก ผักโขมก็ได้หลายอยู่ค่ะ ใบกะเพราก็เก็บมาก็ได้กำหนึ่งค่ะ เอาไว้ เอาไว้ในกระป๋องนี่ล่ะ นี่ค่ะ ได้แค่นี้แล้วยายกายก็สิกลับบ้านแล้วค่ะที่นี่ กลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านแล้ว ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสหน้า ยายกายกับสิพาพี่น้องมาใหม่เนาะค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดระฆังให้ยายกายลูกอีสานเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ